ก็สวัสดีครับ ก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ กับมวยปล้ำกระโดดหัวแตกนะครับ ใน อี พี แรกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้บอกชื่อรายการต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ ก็เห็นว่าคนเขาชอบเล่นเกม อันนี้กันนะครับ ที่อยู่หน้าผมกันอะไรไม่รู้ครับ ก็ เราจะตั้งชื่อมันว่าคาวบอยกันนะครับ ก็อยู่ในรายการ บี เซเว่น หรือ บีสเกมเมอร์ เซเว่น นะครับ ก็ไม่ต้องรอเลย ผมแค่ ผมแค่จะยิงมันแค่สามด่านนะครับ แค่สามด่านนะครับ เข้าใจนะครับ สามด่าน และด่านที่สี่ผมจะปล่อยให้มันยิง นะครับ ก็ไปเลยครับ ผมจะเลือกตัวแรกครับ ตั้งชื่อว่า เอ่อ อันนี้มันเกมคาวบอยกันใช่ไหมครับ ตั้งกันแล้วครับ ชื่อกันครับ เอ่ม ขออนุญาตปิดเสียงแล้วกันครับ ยิง โอ้ เปิดมาโดนกลางหัว ยังไง ยังไง จอด เอิ่ม ด่านนี้ไม่เกี่ยวครับ งั้นผมจะเล่นด่านต่อไป ให้เป็นด่านสามครับ เข้าใจนะครับ ด่านนี้คือด่านสามครับ แม่งตาย ต่อไปผมจะปล่อยให้มันยิง เอิ่ม คงจบไม่สวยงั้นไม่ยิงดีกว่าครับ งั้นก็ จบแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ไปให้คนอื่นทั่วโลกได้ชมกันนะครับ ก็สำหรับเกมคาวบอยกัน ขอจบเพียงเท่านี้ บายบี.